เราต้องไม่คิดเรื่องการศึกษาแค่เพียงอ่านออกเขียนได้ หรือให้ปริญญาตรีโทเอกแล้วก็หมดหน้าที่ของเรา แต่ว่าการศึกษาของเราต้องเอามานำหน้าสังคม ถ้าเรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในประชากร 600 ล้านเนี่ยเราก็จะต้องจัดการศึกษาสำหรับการที่จะอยู่กับคน 600 ล้าน
ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าเราจะอยู่เป็นประเทศไทยที่เป็นชาติอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยเราจะต้องอยู่แบบที่ว่ามีอีกเอกลักษณ์หนึ่งที่เป็นอาเซียนด้วย เราก็ต้องจัดการศึกษาให้คนของเราเป็นอย่างนั้นด้วย
เอาละ
อันนี้จะดีกว่าที่มาถามว่าคนไทยพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเพราะถ้าถามแบบนี้คนฟังฟังแล้วก็มีแต่อ่อนกำลังใจอ่อนแรงลงไปนะฮะมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา
อืม
ที่จริงแล้วรัฐบาลและสังคมไทยจะต้องไปคิดว่าเราจะต้องทำอย่างไรคือหนึ่งเรารู้สภาพความเป็นจริงแล้วว่าเรามีอะไรที่เป็นโอกาสเรามีอะไรที่เป็นจุดอ่อนใช่ไหมครับอันที่สองก็คือเราจะจัดการศึกษาใหม่อย่างไร
อืม
อันนี้เรื่องสำคัญกว่าที่ว่า20 20อะไรเนี่ย2015จะเปิดอาเซียนจะเปิดอาเซียนเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าต้องรอถึงปี 2015 ก่อนแล้วค่อยเปิดแต่ความเป็นจริงเนี่ยเราเปิดมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็มีข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบอะไรมาตั้งนานแล้ว